ก่อน อือหือ
โอเคโอเค
อร่อย ไงครับรังผึ้งครับ อุ้ยน่ากินมากครับ น่ากินมากครับ สวยๆครับครับ น้ำหวาน น้ำหวานนี่
ดูไอ้กัน
เก็บไว้ได้หลายปีนะน้ำผึ้งเนี่ย เอ้ยอันนั้นอะไรดิ
เชือก
กดตูดให้มันให้มันเปล่ามันเข้า เข้ายังวะ
อะไรเนี่ย
เอาตัดเลย
อะไรนะ
ดึงเลย เออ ขาดแล้วเอ้ยไม่ขาดว่าอีกหน่อยนึง
นะ
นั่นแหละเอาเลยนั่นเลยนั่นแล้วขาดแล้ว
ล่วงแล้ว พี่เดี๋ยวมันคาดิขา
เอ้ยเขย่าได้มั้ง เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว เขย่าเลย
อยู่
เออเขย่ามั้งเลย
ไม่เอานะ
อืม เออนั่นแหละ ตัดอีกตัดอีก ตัดได้ได้ไหมเอาเอาตะขอตัดอะ
ล่วง
ไอ้ล่วง
พึ่ง
ล่วงอะไรไง
ล่วงแล้วไป
อือหือ กูจุดไฟก็ไม่ติด ตะขอมันก็เลย
พี่หลบด้วย
เออเออ
อุ้ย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 
อะไร
อุ้ย
อะไร
โอ้โห
อะไรของมึงอุ้ยอุ้ยยุงบนนะ กูก็จุดไฟไม่ติด
ค่อยส่งให้ผมไม่แกว่งก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาทีเดียวเลย แล้วค่อย
เอ้ยเอาหลังนี้อย่างเดียวพอ อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อ กูมีควันเด้อ ไม่กล้าหยิบว่ะ หยิบไปบ้าจางอีกไง มันถือก็มะพร้าวก็ได้ จะถือก็มะพร้าวจะหยิบ
นะ
อ่ะถือกะเพราก็ได้
โหเละหมดเลย
ไม่ไม่เละไม่เละ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ว้ายนี่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เป็นไง บอกแล้วยังได้อยู่ ลมฟันลมฟัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
อ่า คุยน้ำหวานยังโจ้อะถือนี่ถือดิ ถือกัน
อยู่ไหน
นี่ถือนี่เลยเออ นี่ครับ ยังเละหน่อยนึงแต่น้ำหวานยังโจ้เลยเสียดายน้ำหวานครับ น้ำผึ้งของแท้ครับคุณเชื่อยาพันกูด้วยเนี่ย หมดเลยจังขากู เข้าไป
ทะลุอ่ะ
ไหนไหนไหน นี่นี่นี่ไอตัวแก่มัน แก่มัน นี่ครับ
ดูไม้มันจิ้มดิไอ้ที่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 เลื่อยอะ
เออ เฮ้ครับ เห็นไง เฮ้ยตกใจสัตว์
ไฟลุกพี่
เฮ้ยไฟลุกเฮ้ย
ไฟลุก
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเลย วางล่างเลยวางล่างเลย ไงครับรังผึ้งครับ อุ้ยน่ากินมากครับ น่ากินมากครับ สวยๆเลยครับ อีกหลังเป็นไง เอาสักวันละลังเถอะเนาะ นี่ครับสวยๆเลยครับ อยากทำคลิปอะไรครับเม้นมาครับอันนี้อยู่สูงครับ
นี่นู่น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 
ไหน
นู่นนู่น กำลังทำเลยนู่น
ใช่ด้วยวะ
นู่นน่ะ
เออ นี่ครับไงรังแก้วเลยครับ
น่ะมันทำใหม่อ่ะ
อยากอยากให้ทำคลิปอะไรครับเม้นมาครับอันนี้ก็อยู่สูงครับแล้วผมก็กลัวผึ้งเลยครับนะแล้วอยู่ห่างๆครับยังห่วงๆครับแต่ก็ได้กินนะยังได้กินอยู่ครับไอ้นาหมีอื้อหือ รังยังใหญ่อะ นี่ครับ อันเนี้ย อ่ะปิดกล้องหน่อยพี่อยู่ฝั่งนี้ ไม่เห็นพี่เหรอโอเค นี่ครับ หลังเนี่ยมันปิ้งกินได้ครับหรือว่าเราฉีกฉีกจิ้มกับน้ำหวานกินก็อร่อยนะเดี๋ยวผมจะมาแยกก่อนครับแยกรังกับน้ำหวานก่อนนะครับ วางเอาไว้นี่ หัวค้อนเนี่ยอันเนี้ยที่บ้านผมเรียกหัวค้อนอันนี้ก็อร่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้หัวค้อนเนี่ย ก็หยดเนี่ยหัวค้อนเนี่ยอร่อยครับ อืมมันจะหวานหวานมันมันครับ เดี๋ยววันนี้แหละไม่ขาด เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหวานไปนี่ก่อนนะ อืมน้ำหวาน น้ำหวานนี่ ถ้าเราได้เยอะก็จะ คั้นใส่แบน ขวดแบนขวดกลมไว้ครับเอาไว้กินได้ไว้ขายได้อันนี้ของแท้นะของแท้เลย เดี๋ยวผมจะตีมาแล้วก็ จะมาทำใส่แบนไว้ครับเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวหอยเออ นี่เห็นแล้วนั่นแหละนี่ เดี๋ยวจะกินล้างให้ดูก่อน ล้างมานะครับ ล้างนะเราฉีกตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนเนี่ย ถ้าเรากินเปล่าๆอ่ะมันจะ หวานหวานมันๆครับ แต่ถ้ากินกับน้ำผึ้งอ่ะ เรากินกับน้ำผึ้งครับมันจะหวานมากเลย กินครับ ล้างนะ ก่อน อือหือ
โอเคโอเค
อร่อย
แบบตัวตัวกำลังอยู่ในรูนะ
อร่อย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 
แล้ว นะเลย
อือหืออร่อยมาก เดี๋ยวรังนี้ผมยังไม่รู้ว่าทำอะไรเลยแต่อันนี้ ผมว่าจะคั้นใส่ขวดไว้ไว้เป็นน้ำผึ้งครับอันนี้ของแท้แน่นอนครับเก็บไว้ก่อนครับ นี่ครับได้มาแล้วผ้าขาวบางครับ เดี๋ยวเราจะมา คั้นกันเลย มันไม่ออก ได้แล้วได้แล้ว แต่ มันมาพักหน้าจอมันมันหยดประหยัดประหยัดแบต นี่ครับ คาราเมลคาราเมล นะมันจะมีแบบว่าแต่น้ำผึ้งออกมาครับ คั้นให้หมดครับคั้นให้หมด เนี่ยน้ำผึ้งจากหวานๆมันก็จะเค็มที่มือผมแล้ว อันนี้ก็เป็นกากมัน กาก ให้ดู นี่ครับ เป็นกากรังมันที่เราคั้นออกมา เอาไปใส่ เดี๋ยวผมจะไปหากลวยครับเพื่อเทใส่ขวดนี้ไว้ครับเก็บไว้กินนานๆครับ เอาไว้ทำยาได้ครับนะขายก็ได้ ถ้ามีคนซื้อก็จะขายได้อยู่แล้วครับเพราะว่า น้ำผึ้งแท้ๆแบบเนี้ย อืม ค่อนข้างจะหายาก
เนี่ย
อร่อยมาก อืม หลังก็เดี๋ยวไว้จิ้มกินครับ เอาไว้จิ้มกินกับน้ำผึ้งนี่แหละแต่น้ำผึ้งอันเนี้ยเก็บใส่ขวดไว้เก็บใส่ขวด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 ไว้เพื่อไว้กินครับไว้ทำยาครับยาอะไรกันไม่รู้เห็นก็พูดกัน นี่ครับมันมีกลวยครับใช้ใบตอง เอาใบตองไว้รองน้ำตา จะปรุงไหมเนี่ย อืม
ตากมาดิ
อื
ตากหลังบ้านนะ
ม นี่ครับ เก็บไว้ได้หลายปีนะน้ำผึ้งเนี่ย แจ๋วครับอันนี้รังรังนี่ปิ้งได้แล้วก็ต้มได้แต่เวลากินต้มเนี่ยมันจะติดเพดานครับเหมือนว่ากินเนื้อ เนื้อวัวครับมันจะติดเพดานครับเนี่ย เป็นไข่ของผึ้งครับแต่ปิ้งอร่อยใส่รสดี แต่นี้จะกินสดๆครับจิ้มกิน จิ้มจิ้มกินครับ อยากให้ทำคลิปอะไรครับเม้นมาครับนะเดี๋ยวคลิปไหนที่ทำได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับไม่แน่ครับเดี๋ยวผมจะตีมันให้เต็มนี่เลย เอาน้ำผึ้งให้เต็มนี่เลยครับเก็บไว้เป็นยาครับนะวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย